ดนิดเดียวกลายเป็นเรื่องภาษิตไทยเรามีคำว่าตีตีนยังรู้พลาดนักปราชญ์ยังรู้พลั้งซึ่งมันก็เกิดขึ้นมาทุกยุคทุกสมัยนะแม้กระทั่งองค์กรใหญ่ๆซึ่งต้องถือว่าเขาทำงานแบบรอบคอบสุดขีดแล้วนะมีทีมวิจัยมีทีมพัฒนามีทีมผลิตต่างๆนะก็ยังพลาดเนี่ยล่าสุดที่เป็นข่าวใหญ่โตก็คือ Apple นะฮะออก iPad รุ่นใหม่มาซึ่งเขาถือว่าเป็น device ที่บางที่สุดในตระกูลของเขาเลยเป็น multi-purpose เลยใช้ได้ทุกอย่างเลยโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของศิลปินนะเรื่องของการแต่งเพลงเรื่องของการเขียนเรื่องของการตัดต่ออะไรต่างๆเนี่ยโอ้ยมันมาขยำรวมอยู่ใน iPad ที่บางที่สุดแต่เขาพลาดยังไงจุดนำเสนอมันไม่ผิดหรอกเพราะว่าเขานำเสนอจุดเด่นเขานะสไตล์การนำเสนอก็ไม่ผิดอีกครับแต่ว่าที่มันพลาดไปเนี่ยคือตัวรายละเอียดใน detail ว่าการที่เขาจะบอกว่าที่บางของเขาที่สุดเนี่ยมันรวมทุกการทำงานของสารพัดเครื่อง equipment ใหญ่ๆในอดีตเนี่ยมาไว้แค่เนี้ยเขาดันไปใช้วิธีเหมือนไอ้ที่บดรถอ่ะคือเอาของมาตั้งแล้วก็เป็นเหมือนบีบลงมาบีบอัดลงมาไอ้แบบที่เราบีบอัดรถรถที่พังแล้วที่เป็นซากเหล็กว่าย่อยลงมาแล้วพอเปิดออกมาปุ๊บอ้าวกลายเป็นเหลือแผ่นบางๆก็ฟังดูมันก็ล้ำดีเนาะแต่ทำไมฮะทำไมโดนต่อต้านเยอะคือหนึ่งอ่ะมันจะโดนเรื่องของรักโลกกระแสเรื่องของการอนุรักษ์มาแรงดังนั้นการที่โฆษณาเสนอเนี่ยคนดูเขาว่ามันสะท้อนถึงจิตวิญญาณที่ไม่รักโลกเอาของมาทำลายอ่ะเขาไม่ทำกันแล้วไม่อยากให้แนวคิดแบบนี้หลุดออกไปสู่สาธารณะอันนี้คืออันหนึ่งในเชิงสายรักโลกครับครับอีกอันหนึ่งที่เขาโดนแคมเปญเนี้ยโดนที่ญี่ปุ่นเยอะมากเลยเนี่ยก็คือคนญี่ปุ่นเนี่ยมองว่า Apple ทำโฆษณาชิ้นเนี้ยมันเป็นเหมือนทำลายวัฒนธรรมเพราะเขาเหมือนมีครูอ่ะถ้าเมืองไทยเราถ้าเชิงศิลปะเขาเรียกศิษย์มีครูจะฟ้อนเล็บจะฟ้อนรำจะแต่งเพลงมันต้องมีการไหว้ครูครูเนี่ยก็คือพวกอุปกรณ์ที่แบบ Apple ตีความว่ามันดึกดำบรรพ์ที่ต้องทำลายทิ้งไปแล้วเขาเลยบอกเอ้ยเอามาทำลายแบบนี้มันเหมือนกับไปทำลายจิตวิญญาณของศิลปินครูทางญี่ปุ่นก็ต่อต้านดังนั้นนะเห็นไหมแค่นิดเดียวตรงนี้มันกระทบทั้งด้าน physical นะด้านกายภาพภายนอกว่าทำลายโลกนะกระทบทั้งภายในนะว่าเออเป็นทำลายจิตวิญญาณของศิลปินนะครับผมดังนั้นใครที่อยู่แวดวงตรงนี้อาจจะต้องระวังนะก่อน launch อะไรอาจจะต้อง test เพราะว่าเราคิดดีแล้วไงบางทีมันก็พลาดได้อย่างที่เขาบอกครับนักปราชญ์ก็ยังรู้พลั้งได้ครับผม